สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนในการเปิดร้าน Etsy กันนะคะ ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากกับคนไทยนะคะ เพราะเขาเพิ่งอนุญาตให้เปิดร้านสำหรับคนไทยได้ค่ะ Etsy คือตลาด Marketplace อย่างหนึ่งนะคะ ที่ worldwide ไปทั่วโลกนะคะ ให้คนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ สามารถที่จะขายสินค้าได้ โดยจะเป็นงาน handmade งาน digital product ต่างๆนะคะ โดยขั้นตอนการเปิดร้านนะคะ เราก็จะเข้าไปที่เว็บ etsy dot com นะคะ แล้วก็ sign in นะคะ เราก็จะเลือก register นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มี account นะคะ โดยอันนี้ก็จะเลือก in จาก Google นะคะ เราสามารถเลือก account Google ที่เรามีได้เลยนะคะ หรือใครจะใช้เมลอื่นก็ได้นะคะ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ในขั้นตอนการเปิดร้านนะคะ เลือกเข้าไปที่ Account ของเรานะคะ แล้วก็ Sell on Etsy นะคะ เพื่อเปิดร้าน กดตามขั้นตอนเลยค่ะ Get Start นะคะ แล้วก็ Let's do this นะคะ ตรงนี้เราจะ skip ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ next ค่ะ อันนี้คือหัวข้อนะคะที่เราจะเลือกว่าเออวันเราจะขายอะไรในร้านเรานะคะ อันนี้เราจะขายเป็น digital product นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะสอนเปิดบัญชีเกี่ยวกับ digital product แล้วก็ add สินค้านะคะ next ค่ะ ไปที่ตอนนี้ก็จะเปิดร้านได้เลยนะคะ เมื่อเปิดร้านแล้วก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ เราก็จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ประเทศไทยนะคะ เราจะรับเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ save and continue ค่ะ ยังไม่มีเงินให้รับเป็นเงินบาทนะคะ นี้เราก็จะต้องตั้งชื่อร้านของเรานะคะ ว่าเราอยากจะได้ร้านชื่ออะไรนะคะ ตรงนี้ถ้าตั้งชื่อแล้วมีการซ้ำนะคะ เขาก็จะมีตัวเลือกด้านล่างนะคะ ที่ปิดไว้ว่าเออมีแนะนำเป็นชื่อร้านไหนไหมเราสามารถเลือกจากด้านล่างก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ save แล้วก็ and continue นะคะ ในขั้นตอนการเปิดร้านนะคะ เราจะต้องมีสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะมาเปิดร้านนะคะว่าเขาจะให้เราใส่ listing เลยนะคะ เราก็จะต้องเพิ่มภาพนะคะ แนะนำให้เป็นภาพในขนาด สามพันคูณสามพัน นะคะ เราจะมีประมาณ ห้าถึงหก ภาพนะคะ เพื่อแสดงรายละเอียดของเรานะคะ ว่าเราขายอะไร เอาไปใส่ mock up แล้วจะได้เป็นสินค้ายังไงนะคะ อันนี้ก็คือทำมาแล้วนะคะ จะเป็นในส่วนของเออตัวภาพ digital product ที่เป็น clip art นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ add ภาพเข้ามานะ ถ้าใครจะทำวิดีโอนะคะ ก็สามารถเอามาใส่ได้นะคะ แนะนำก็ทำใน Canva ง่ายๆนะคะ เมื่อเราใส่รูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องมาใส่ title นะคะของเราว่าชื่อสินค้าของเรานี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไร ก็พยายามให้เกี่ยวข้องกับตัว Product ของเรามากที่สุดนะคะอันนี้ใครเป็นคนทำนะคะก็คือ I did นะคะ แล้วก็จะเป็น Finish Product นะคะ เป็น digital product นะคะ เป็นพวก clip art ให้ลูกค้าโหลดไปนะคะ เราก็จะมา search category เป็น digital product นะคะ ไหนที่เขาไม่ได้ดอกจันไว้เราข้ามได้นะคะ ช่วง holiday ตรงนี้ช่วงใกล้คริสต์มาสเราก็มาใส่คริสต์มาสไว้นะคะ เพราะงานเราเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ Renewal นะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็น auto หรือว่า manual ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ถ้า auto เขาก็จะ renew ให้เราทุก สี่ เดือนนะคะ แต่ถ้า manual เราจะต้องมา renew เองนะคะ ของเราเป็นดิจิตอลนะคะ เลือก type เป็นดิจิตอล description นะคะ นี้แนะนำให้พิมพ์เป็น pattern เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามากรอบวางนะคะ Text นะคะ text นี้จะสำคัญมากทำให้ลูกค้าหางานของเราเจอนะคะ เราจะต้องใส่คำ keyword ที่ตรงกับ product เราให้มากที่สุดนะคะ ใส่ได้ สิบสาม คำ ส่วนของราคานะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ คำนวณค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ให้ดีนะคะ ว่าเราจะเหลือเงินที่จะเป็นกำไรได้หรือเปล่า Quantity นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เก้าเก้าเก้า อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้แบบมีจำนวนเยอะๆเนาะ ส่วนของ digital file นะคะ ตรงนี้เขาจะให้อัพได้ไม่เกิน ห้า ไฟล์ ไฟล์หนึ่งไม่เกิน ยี่สิบ เมก ถ้าเป็น digital product ที่จำนวนเยอะๆ แนะนำให้ทำใน พี ดี เอฟ แล้วก็ใส่ลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะคะ เราอาจจะไปเชื่อมกับ Google Drive Dropbox ได้ค่ะ ร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ save แล้วก็ continue นะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยคำพูดต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้วก็ save and continue ค่ะ ร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ listing หน้าตาแบบนี้มานะคะ เราก็ do this later นะคะ เพื่อจะไป set up ต่อนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นการ set payment เราก็จะเลือกที่ประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยจะต้อง connect Etsy Payment ด้วย Payoneer เท่านั้นนะคะ เราจะต้องมี account Payoneer นะคะ ก่อนที่จะมา set up ร้านนะคะ เมื่อได้ Payoneer เรียบร้อยแล้วก็จะ connect กันนะคะ ให้ Etsy approve เออ Payoneer approve ร้านเรานะคะ แล้วถึงจะไปขั้นตอนถัดไปได้ค่ะ เราก็จะล็อกอินตามปกติเลยนะคะ ใครที่มีแล้วก็ already have a Payoneer account นะคะ คลิกทางนี้นะคะ แล้วก็ใส่ username กับ password connect ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราใส่ username connect เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้า agree อย่างนี้นะคะ เราก็กด agree อันนี้ก็คือเรา connect เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็รอให้ Etsy ประมวลผลกับตัว Payoneer นะคะ ก็จะขึ้นตัวอย่างนี้มานะคะ Account Payoneer นะคะ ไอ ดี อะไรเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะ save and continue ได้ค่ะ เนี่ยต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา add credit card นะคะ ตรงนี้เราต้อง add เพื่อ Etsy ตัดค่าวางสินค้านะคะ โดย Etsy นะคะจะมีค่าวางสินค้า ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์นะคะ ต่อสินค้า หนึ่ง รายการนะคะ เราจะใส่เข้าไปกี่ชิ้นก็ได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น หนึ่ง ครั้งก็คือ ศูนย์จุดสอง บวก แวต นะคะ เราก็จะโดนทั้งหมด ศูนย์จุดสองหนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ต่อ สี่ เดือนนะคะ เมื่อเราใส่บัตรอะไรเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเราก็จะใส่ที่อยู่ของเรานะคะ ใครมีรหัสผู้เสียภาษีก็ใส่ด้านล่างนะคะท้ายนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ในการ protect account ของเรานะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่ยังไง เราก็จะมีโค้ด backup มาให้นะคะ อันนี้เราก็เซฟใส่เครื่องเอาไว้นะคะ หรือว่า copy ไปใส่โน้ตต่างๆเอาไว้ เราก็จะกด open your shop ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ หมายถึงว่าเราเปิดร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ ฝากเพื่อนๆ subscribe ติดตามช่องด้วยนะคะ